วันที่ สิบสาม ตุลาคม เวลา เจ็ดนาฬิกา ขอเชิญพี่น้องประชาชนร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง แด่พระภิกษุสงฆ์ เก้าสิบ รูป เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ร่วมกิจกรรมน้อมรำลึกเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบสองนาทีน้อมรำลึกสงบนิ่ง และตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป ชมคอนเสิร์ตบทเพลงเพื่อพ่อจากศิลปินชื่อดังคุณโจนัสแอนเดอร์สัน และศิลปินอื่นๆอีกมากมาย ที่มาขับกล่อมบทเพลงรักเพื่อพ่อแทนเสียงหัวใจของคนไทยทุกคน พร้อมฟังเสียงคุยขับกล่อมบทเพลงแห่งความคิดถึงจากศิลปินแห่งชาติ อาจารย์ธนิตศรีกลิ่นดี และในเวลา สิบเก้านาฬิกา ขอเชิญร่วมจุดเทียนเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และเปิดพิพิธภัณฑ์ในหลวงรักเราให้ประชาชนได้เรียนรู้โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย สอบถามรายละเอียดได้ที่พิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติ ริมถนนพหลโยธิน ตรงข้ามโรงพยาบาลการุณเวชนวนครจังหวัดปทุมธานี โทร ศูนย์ สอง ห้า สอง เก้า สอง สอง หนึ่ง สอง ถึง หนึ่งสาม ศูนย์ แปด เจ็ด สาม ห้า เก้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สี่ หก สี่ เก้า สอง สาม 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 คลิก ดับเบิลยู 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 ดอท วิสดอมคิง ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือทาง Facebook Instagram ที่ ไอ ดี Wisdom King Fan และ ไลน์ at ที่ ไอ ดี at Wisdom King Fan